สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Chelsea Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ผลงานของเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นัดที่ เจ็ด ซึ่งเป็นการเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เกมนี้สิงโตน้ำเงินครามเชลซีฟอร์มสะดุดค่ะทำได้แค่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยเชลซีได้โนนี่มาดูเอเก้ตามยิงตีเสมอในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ก่อนที่ทีมเยือนฟอเรสต์จะมาเหลือผู้เล่น สิบ คนนะคะ เมื่อเจมส์วอร์ดพราวส์โดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด ทำให้เชลซีโหมบุกหนักช่วงท้ายเกมแต่ก็ทำได้แค่หวาดเสียวค่ะ แล้วก็จบเกมด้วยการแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้มนะคะ โดยเกมนี้ช่วงท้ายเกมก็มีเหตุการณ์เดือดระหว่างนักเตะทั้งสองทีมค่ะ จนทำให้นักเตะเชลซีเนี่ยได้ใบเหลืองไปถึง หก ใบนะคะ ขณะที่ฟอเรสต์โดนไป สาม คน พร้อมกับใบแดงของเจมส์วอร์ดพราวส์ขณะที่นิโคลัสแจ็กสันหัวหอกของเชลซีที่ถูกจับภาพได้ว่าใช้มือตบไปที่หน้าของโมราโต ในจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายกันนั้นนะคะ ทั้งๆที่แจ็กสันถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วในตอนนั้น แต่ก็วิ่งออกจากซุ้มมานั่งมาร่วมผสมโรงด้วยล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดจากการแถลงข่าวของ เอฟ เอ แจ้งว่าแจ็กสันเนี่ยรอดพ้นจากการถูกเอาผิดนะคะ โดยจาเรต จิลเลตผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ เช็คพฤติกรรมของแจ็คสันแล้ว และตัดสินใจว่าไม่ใช่การกระทำที่รุนแรง ซึ่งถูกจดเอาไว้ในบันทึกของผู้ตัดสินคริส คาวานา จึงทำให้ เอฟ เอ ไม่ลงดาบกองหน้ารายนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ เชลซีจะโดนปรับเงิน ห้าหมื่น ปอนด์นะคะ หรือว่าราวๆ สองจุดสอง ล้านบาท เนื่องจากมีนักเตะได้ใบเหลืองในเกมเสมอกับ ฟอเรสต์ รวมกันอย่างน้อย หก รายซึ่งเป็นการโดนปรับเพิ่ม สอง เท่า หลังโดนข้อหานี้เป็นครั้งที่สองในฤดูกาลนะคะ สำหรับครั้งแรกในเชลซีถูกปรับไป สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ในเกมออกไปชนะบอร์นมัธ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเกมนั้นมีนักเตะโดนใบเหลืองรวมกันถึง แปด คนค่ะ ดังนั้นนะคะจะทำให้ในนัดสำคัญที่จะเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นนัดที่ แปด ของฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ เชลซีจะเสียผู้เล่น สอง ตัวหลักค่ะ อย่างมาร์ค กูกูเรยาและเวสลีย์ โฟฟาน่านะคะ สองนักเตะตัวหลักของทีม โดยกูกูเรยาได้ใบเหลืองใบที่ ห้า ของฤดูกาลในจังหวะชุลมุนท้ายเกม ซึ่งนำไปสู่การติดโทษแบนหนึ่งนัดขณะที่โฟฟาน่าได้รับใบเหลืองใบที่ ห้า ก่อนหน้านี้ จึงทำให้เขาถูกแบนเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นไปดูความพร้อมก่อนเกมนัดที่ แปด ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเชลซีจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกาลงสนามมา เจ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี สิบสี่ แต้มอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนนะคะ ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้น ทางด้านของสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยจะยังคงไม่มีมาร์ค คูคูเรยาและเวสลีย์ โฟฟาน่าที่ติดโทษแบนค่ะ รวมทั้งโอมารี เคลลี่แมนที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ส่วนรีส เจมส์ คานี่ ชุกวูเมกา ลีวายโควิล โนนี่มาดูเอเก้ ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็ผ่านขั้นตอนการเช็คความฟิตก็น่าจะมีชื่อแล้วก็ได้ลงเล่นในเกมนี้นะคะ คาดว่าทีมของมาเรสกาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูคือโรเบิร์ต ซานเชส กองหลังคาดว่าจะใช้งานเบนชิเวล โทซิน อาดาราบิโอโย ลีวายโควิล มาโลกุสโต ส่วนแดนกลางคาดว่าจะส่งมอยเชส ไกเซโด เอนโซ เฟร์นันเดส แนวรุกจะใช้งานเจดอน ซานโช โคพาเมอร์ โนนี่มาดูเก้ และหน้าเป้าใช้งานนิโคลัส แจ็กสันขณะที่ผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการที่เจอกันนะคะ ลิเวอร์พูลชนะ สอง และเสมอกัน สาม ครั้งค่ะ จากนั้นไปดูกันที่โคพาเมอร์และมาเรสกาคว้า สอง รางวัลยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกเดือนกันยายนนะคะ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซีคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกันยายนจากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมามาเรสกานำเชลซีคว้าชัย สาม นัดค่ะ ได้แก่ชนะบอร์นมัธ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ชนะเวสต์แฮม สาม ประตูต่อศูนย์ ชนะไบรตัน สี่ ประตูต่อสอง และเสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ได้รางวัลนี้เป็นครั้งแรกในอาชีพ หลังเพิ่งคุมเชลซีไปแค่ สอง เดือนเท่านั้น จากผลงานที่ยอดเยี่ยมก็ทำให้มาเรสกาได้คะแนนโหวตนะคะ เอาชนะทั้งมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอล อูไนเอเมรี่ของแอสตันวิลล่าอาร์เนอร์สล็อต เฮดโค้ชลิเวอร์พูลและมาโกซินวาของฟูแล่ม โดยมาเรสกาวัย สี่สิบสี่ ปีกลายเป็นกุนซือเชลซีคนแรกที่ได้รางวัลนี้ นับตั้งแต่โทมัสทูเคิลได้เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านโคพาเมอร์ปีกตัวเก่งเชลซีก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำเดือนกันยายนเช่นเดียวกันนะคะ พาเมอร์ทำไป ห้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่น สี่ นัดในเดือนที่แล้ว โดยในเกมชนะไบรตัน สี่ ประตูต่อสอง เขายิงไป สี่ ลูกภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาที กลายเป็นแข้งพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ยิง สี่ ลูกในครึ่งแรกเกมลีก จากผลงานที่ยอดเยี่ยมก็ส่งผลให้พาลเมอร์ได้คะแนนโหวตเอาชนะทั้งฮาวิบาร์นส์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูล กาเบรียล มากันเยสของอาร์เซนอล ไรอัน กราเฟนแบร์ก นักเตะของลิเวอร์พูล ราอูล ฮิมิเนสของฟูแล่ม เดไวท์ แม็กนิลของเอเวอร์ตันนะคะ และโอลิวัสกิน นักเตะจากแอสตันวิลล่า โดยพาลเมอร์วัย ยี่สิบสอง ปีได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งที่สองในอาชีพนะคะ ต่อจากครั้งแรกที่ได้เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นไปดูกันที่เชซาเร่ คาซาเด มิดฟิลด์อนาคตไกลชาวอิตาเลียนออกมายอมรับว่าไม่ชอบชีวิตในเชลซี ภายใต้การคุมทีมของมอริซิโอ โปเชติโน และอธิบายว่าเอนโซ มาเรสกาเป็นผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแผนในอนาคตของเขานะคะ เชซาเร่ คาซาเดในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีย้ายจากอินเตอร์มิลานมาอยู่กับเชลซีในปี สองพันยี่สิบสอง ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วค่ะ หลังจากที่สัญญายืมตัวของเขากับเลสเตอร์ถูกยกเลิกในเดือนมกราคมของฤดูกาลที่แล้ว โดยเขาเล่าว่ามันค่อนข้างยากภายใต้การคุมทีมของโปเชติโน ตนได้ลงเล่นเป็นตัวสำรอง สิบเอ็ด เกมและเล่นไปเพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ด นาทีเท่านั้น จึงไม่ค่อยมีความสุขมากนัก เพราะทุกคนอยากลงเล่นมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามการมาถึงของเอนโซ มาเรสกาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ก็นำพลังและวิสัยทัศน์ทางยุทธวิธีใหม่ๆ มาจุดประกายอาชีพของกองกลางรายนี้ได้อีกครั้งนะคะ โดยคาซาเดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อเห็นมาเรสกามาถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ อาจจะเพราะพูดภาษาเดียวกันจึงสามารถเข้าใจคำแนะนำทางยุทธวิธีของเขาได้ทันที อย่างไรก็ตาม ตนได้รับการปฏิบัติเหมือนกับคนอื่นๆ และไม่มีสิทธิพิเศษใดๆ ซึ่งแม้จะมีตัวเลือกในการย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่คาซาเดเองก็ตัดสินใจอยู่กับเชลซีต่อนะคะ นั่นเป็นเพราะการได้พูดคุยกับมาเรสกาจึงทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นำมาฝากกันนะคะโดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ครบถ้วนทุกทีมผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ